สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนเริ่มคดีฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นี้ด้วยนะ เป็น Facebook ของเจ้าของช่องนี้ คดีนี้เป็นคดีของครอบครัวสกาย ครอบครัวนี้ประกอบด้วย ดาเลนผู้เป็นพ่อเขามีอายุ สี่สิบสี่ ปี แคร์ผู้เป็นแม่ และลูกชายทั้งสองคนของทั้งคู่ คือแจ็คอายุ สิบสอง ขวบและพอลอายุ เก้า ขวบ ดาเลนและแคร์พบกันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครั้งแรกดาเลนแสดงความสนใจในตัวแคร์อย่างมาก แคร์บอกว่าสัญญาณแรกที่เธอรู้สึกคือ เขาคลั่งไคล้และหมกมุ่นในตัวเธอเป็นอย่างมาก เขาจะส่งกุหลาบแดงดอกเดียวมาให้เธอทุกวันจนเธอใจอ่อน และยอมไปทานข้าวดูหนังกับเขา ตอนนั้นเธอยังวัยรุ่นเกินกว่าที่จะเข้าใจว่า นี่คืออาการหมกมุ่นและการชอบควบคุมคนอื่น ทั้งคู่คบหาเป็นแฟนกันได้หนึ่งปี จากนั้นทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกัน ในปีแรกการแต่งงานของพวกเขาดูมีความสุขดี แต่หลังจากปีที่สองดาเลนเริ่มมีพฤติกรรมหึงหวงมาก และเขาเริ่มลงมือทำร้ายร่างกายเธอ เมื่อแคร์ตั้งท้องลูกชายคนแรกของทั้งคู่ ดาเลนกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ เขาอารมณ์ร้าย เขาอ้างว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะแคร์ดูแลลูก จนเธอไม่ได้มาสนใจเขาอย่างที่เขาต้องการ เขาเริ่มมองว่าลูกชายคนแรกเป็นคู่แข่ง ลูกชายแย่งความรักจากแคร์ไปจากเขา เขาเริ่มพูดจาดูถูกภรรยาตัวเอง เมื่อเธอเริ่มมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นหลังจากคลอดลูก เขาบอกเธอว่าไม่มีผู้ชายคนไหนต้องการผู้หญิงอ้วน แต่เขาก็ยังต้องการเธอเพราะเขารักเธอ ดาเลนมีนิสัยชอบควบคุม เขาจะคอยบอกแคร์ตลอดเวลาว่าเธอควรใส่เสื้อผ้าแบบไหน เธอควรทาเล็บสีอะไร เมื่อแคร์คลอดลูกคนที่สอง เวลาของเธอทั้งหมดจึงหมดไปกับลูกทั้งสองคน สิ่งนี้ทำให้ดาเลนไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเด็กทั้งสองคนเป็นลูก เขาคิดว่าทั้งสองคนเป็นทรัพย์สินของเขาที่เพิ่มขึ้นมา มีหลายครั้งที่เขาตะโกนใส่ลูกๆ เพื่อบังคับให้ทั้งคู่ทานอาหารให้หมดตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่แต่งงานกันมา สิบหก ปี เขาใช้ความรุนแรงควบคุมภรรยาและลูกทั้งสองคนทุกอย่าง ทำให้แกเริ่มมีความคิดที่จะหย่าร้าง และลูกทั้งสองคนก็เห็นด้วยกับเธอ โดยลูกๆถามเธออยู่หลายครั้งว่า เมื่อไหร่เราจะไปจากบ้านหลังนี้ เธอพยายามอยู่กับดาเลนให้นาน พอที่ลูกชายทั้งสองคนจะโต เพื่อที่เขาจะตัดสินใจเองได้ว่าพวกเขาอยากจะพบพ่ออีกหรือไม่ ในขณะที่ไม่มีกฎหมายกำหนดอายุสำหรับการตัดสินใจดังกล่าวในทางปฏิบัติ มักจะใช้เมื่อเด็กอายุครบ สิบหก ปี จุดแตกหักมาถึงเมื่อดาเลนล้อเลียนเรื่องน้ำหนักของเธอต่อหน้าลูกชาย เธอคิดว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี ลูกชายทั้งสองคนเขาอาจเลียนแบบพฤติกรรมเหล่านี้ของพ่อก็ได้ ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ ในที่สุดแคร์ก็ตัดสินใจหย่าร้างจากดาเลน หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันมา สิบหก ปี สิ่งที่ตามมาคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์เพื่อดูแลลูกทั้งสองคน พฤติกรรมของดาเลนเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาสะกดรอยตามเธอทุกวัน โทรไปข่มขู่เธอว่าเขาจะฆาตกรรมเธอและลูกชายทั้งสองคน ช่วงเวลานั้นมีแต่ความตึงเครียด แต่ในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบสี่ กลายเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตของเด็กๆตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม เด็กๆไม่ได้เจอพ่อเลย พวกเขารู้สึกมีความสุขมากกว่าปกติ โดยที่ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวพ่อตัวเอง ระหว่างทริปที่ไปท่องเที่ยวกับแม่เด็กทั้งสองคนมีความสุขมาก แต่ความสุขไม่ได้คงอยู่ตลอดไปปลายเดือนสิงหาคม ดาเลนปรากฏตัวที่บ้านอดีตแม่ใหญ่ ในตอนนั้นแค่ไม่อยู่บ้าน ดาเลนบุกเข้ามาภายในบ้าน เขาลากตัวแจ็คออกจากบ้านด้วยปลอกคอปลอกคอสุนัขนะทุกคน เขาบังคับให้แจ็คไปกับเขา เหตุการณ์นี้ทำให้แคร์หันไปพึ่งศาลครอบครัวเพื่อขอความคุ้มครอง สิ่งที่แคร์เผชิญในศาลคือเธอถูกบังคับให้นั่งใกล้ดาเลน ผู้ชายที่ทำร้ายและข่มขู่เธอมานานหลายปี ในการไต่สวนครั้งหนึ่งเขาได้ขึ้นเสียงด่าว่าเธอจนท่านผู้พิพากษาต้องระงับการไต่สวนดังกล่าว ในการไต่สวนครั้งที่สองผู้พิพากษาบอกว่ายังไงดาเลนก็เป็นพ่อเขามีสิทธิ์พบลูกๆ และศาลได้สั่งให้ลูกอยู่กับเขาห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่แคร์ได้บอกกับศาลว่าลูกๆทั้งสองคนของเธอนั้นจะไม่ปลอดภัยหากเขาอยู่กับพ่อตามลำพัง ลูกๆถูกทารุณกรรมทั้งทางร่างกายและจิตใจมาโดยตลอด แม้แคร์จะพยายามเตือนเรื่องนี้แต่ศาลได้ตัดสินว่าเด็กทั้งสองคนจะต้องสามารถติดต่อกับพ่อของเขาแบบส่วนตัวพ่อลูกโดยที่ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดูแล ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรื่องนี้ทำให้พวกเด็กๆเสียใจมาก ทั้งคู่ไม่อยากเจอพ่อ พวกเด็กๆร้องไห้เกาะเธอไว้ตลอดเวลา เธอต้องพยายามปลอบใจลูกๆ พ่อลูกชายเคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าพ่อเคยลงมือทำร้ายแม่และพวกเขามาก่อนพ่อเคยบังคับให้เขากินอาหาร เขากินไม่ไหวจนอาเจียนออกมา ดาเลนถูกจับภาพได้ด้วยกล้องวงจรปิด เขาไปซื้อน้ำมัน ที่สถานีบริการน้ำมันใกล้บ้าน สองวันต่อมา คือในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ เป็นช่วงเวลาที่ลูกทั้งสองคนต้องไปพบพ่อตามคำสั่งศาล ก่อนหน้านั้นดาเลนส่งข้อความหาลูกชายโดยบอกว่าเขาซื้อรถไฟขนาดเท่าของจริงมา เขาต้องการคนขับรถไฟสองคน เมื่อลูกชายได้เห็นข้อความพวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ของเล่นใหม่ เมื่อแคร์ทำงานเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านเธอเพิ่งจะรู้ว่าดาเลนมาพาลูกทั้งสองคนออกไปโดยที่เขาไม่ได้บอกเธอ ตอนนั้นเธอรู้สึกกังวลมากและหวาดกลัวทันที เพราะการพิจารณาคดีเกี่ยวกับสิทธิในการดูแลลูกทั้งสองคนกำลังจะมีขึ้นในอีกสองสัปดาห์ ดาเลนมีท่าทางโกรธและเกลียดเธอมาก ลูกทั้งสองคนบอกเธอก่อนหน้านั้นว่า พวกเขาอยากให้เวลาในการพบพ่อน้อยลง จริงๆแล้วพวกเขาไม่ต้องการพบพ่อเลย ฝั่งทางด้านบ้านของดาเลน เมื่อลูกชายมาถึงบ้าน เขารีบพาลูกชายไปที่ห้องใต้หลังคา ในขณะที่เด็กๆกำลังเพลิดเพลินกับการเล่นรถไฟ ดาเลนเดินออกมาเทน้ำมันไปทั่วบ้าน เก้าอี้และที่นอนถูกเลื่อนมาวางกันไว้ที่ประตูและหน้าต่าง ประตูและหน้าต่างถูกล็อกอย่างแน่นหนา จากนั้นเขาได้ส่งข้อความหาคนประมาณสิบคน เขาเขียนข้อความว่าเขาจะไปสู่สุคติ จากนั้นเขาเริ่มจุดไฟภายในบ้าน สิบสี่ จุด เมื่อเขาจุดไฟครบ เขาเดินเข้าไปในห้องใต้หลังคาที่ลูกๆกำลังเล่นอยู่ จากนั้นเขาล็อกประตูห้องนั้นอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานถูกเรียกมาที่แมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษในเวลาหกโมงครึ่ง เพราะมีคนโทรแจ้งเหตุไฟไหม้เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง เจ้าหน้าที่สามารถพังประตูเข้าไปได้และพาแจ็คกับพอลออกมาจากบ้านที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง แม้จะอยู่ในอาการสาหัสแต่แจ็คพยายามบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าพ่อของเขาเป็นคนทำสิ่งนี้และเขาตั้งใจทำ เจ้าหน้าที่รีบนำตัวเด็กทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทันที เพราะทั้งคู่อยู่ในอาการสาหัสแต่พอลลูกชายคนเล็ก เขาเสียชีวิตระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาล ส่วนแจ็คถูกไฟไหม้สาหัสถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเด็กในแมนเชสเตอร์อย่างเร่งด่วนแต่แจ็คได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก เขาเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หก วันหลังจากเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพบซากของดาเลนในบ้านที่ถูกไฟไหม้ ผู้คนในชุมชนหลายร้อยคน มาร่วมในพิธีไว้อาลัยแจ็คและพอล หลังลูกชายเสียชีวิตแกเริ่มทำงานร่วมกับองค์กรการกุศล ด้านการทารุณกรรมในครอบครัว เพื่อต่อสู้และปฏิรูประบบในศาลครอบครัว พวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลและศาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเด็กๆมากกว่าสิทธิ์ของผู้ปกครองที่ชอบใช้ความรุนแรง เธอเน้นย้ำถึงการทารุณกรรมเด็ก หลังจากแยกทางกันของผู้ใหญ่ทำให้เด็กๆตกอยู่ในอันตราย เธอบอกว่าพ่อมีสิทธิ์ในการพบลูกๆของเขา แต่แจ็คและพอลไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าพวกเขาไม่ได้อยากเจอพ่อเลย ศาลควรให้เด็กเป็นคนตัดสินใจ ทุกครั้งที่พ่อแม่แยกทางกันเสียงของเด็กๆจะหายไป ทุกคนเชื่อว่าศาลเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อัปยศเช่นกันคำร้องของเธอได้รับการลงชื่อสนับสนุนมากกว่า สองแสน รายชื่อ และถูกนำเข้ารัฐสภาเพื่อพิจารณา และได้ผ่านเป็นร่างกฎหมายการทารุณกรรมในครอบครัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะคุ้มครองเหยื่อและลูกๆของพวกเขา ในปี สองพันยี่สิบสี่ เกือบ สิบ ปีมีการจัดพิธีไว้อาลัย และแสดงคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกถึงแจ็คและพอล วงดนตรีนี้แจ็คเคยเป็นสมาชิกในวงสมัยที่เขายังเรียนอยู่ แค่บอกว่าลูกชายของฉันพวกเขาจะไม่เสียชีวิตโดยไร้ประโยชน์ ในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเหตุผลเดียวที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉันได้ให้คำมั่นสัญญากับลูกๆว่าเราต้องปฏิรูปศาลครอบครัวให้ได้ และตอนนี้เธอก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน